แมงดาทะเลอายุ
ร้อยล้านปีขึ้นไป
ร้อยล้านปีหล่นไม่ได้นะครับมือสั่น
<laughs>
นี่คือ มาจากเมืองอะไรอะครับ
อันนี้มาจากโมร็อกโกค่ะ
แมงดาทะเลจากโมร็อกโกอันนี้คือ
ค่ะ
พูดง่ายๆอะฟอสซิลนั่นแหละ
ใช่ค่ะเป็นฟอส
แมงดาทะเล
ค่ะ
ที่ยุคโบราณ
ใช่ค่ะ อันนี้สูญพันธุ์ไปหมดแล้วค่ะ
ตรงนี้เป็นเหมือนท้องของเขาเหรอครับ
อ่า อันนี้ตัวเขาค่ะแล้วอันนี้เป็น
อันนี้คือก็ฟอสซิลเหรอครับ
ค่ะเป็นฟอสซิลหมดแล้วค่ะ แล้วนี่มันหินมันจะประกบกันอยู่ค่ะเนี่ย แล้วเขาก็เข้ามาตรงกลาง
นี่คือแมงดาทะเลอายุ
ก็ประมาณร้อยกว่าร้อยล้านปีขึ้นไป
ร้อยล้านปี
ค่ะ
นี่ หูย หล่นไม่ได้นะครับมือสั่น
<laughs> จีโอสมันจะเป็น ควอตข้างในค่ะ แล้วแต่ถ้าเป็นผลึกแบบนี้ก็จะเรียก จีโอสค่ะ ไม่ไม่เป็นแร่ค่ะนี่ไม่ใช่ฟอสซิลแล้วค่ะ
แร่ อันนี้เป็นแร่
ค่ะ
จีโอส นี่
แล้วก็เทาะแต่
จีโอส
อ่า